ไปเลย
รางวัลเลขท้าย2ตัว เลขที่ออก14ฟังอีกครั้งนะครับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเลขที่ออก14
เฮ้ย โดนแดกอีกแล้ว
14ตรงๆเลย ฉันไม่ซื้อไม่เท่าไหร่หรอก ว่าแต่ทำไมแกไม่ซื้ออ่ะกล้วยตกใส่มือขนาดนั้นแล้วว่า
ใครว่าฉันไม่ซื้อ
เฮ้ยงั้นแกก็ถูกอะดิ
กูซื้อ แต่กูไม่ได้กลับ กูซื้อ41
<sighs>
หลวงพี่สตีฟเจ้าคะฉันเยอะๆนะเจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะฉันเยอะๆเลยนะเจ้าค่ะอาหารดีๆทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะ
KFC จ้ะ มาขอบคุณพ่อสตีฟนะจ๊ะที่ทำให้ดิฉันถูกหวยตรงๆเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ท่านสตีฟ แบ่งฉันอย่างละนิดละหน่อยเพื่อฉลองศรัทธาชาวบ้านเขาให้ทั่วถึงกันแล้วกัน
นี่ฉันได้เลยนะ นั่นไง
ฉันแบบรามัน ไม่ยึดติดรูปรสกลิ่น
อร่อยนะอืม
ธรรมะก็เหมือนรสชาติของอาหารที่ท่านฉันนั่นแหละ เผ็ด มากไปก็ไม่ดี หวานมากไปก็ไม่ได้ จะเปรี้ยวจะเค็มต้องพอดีพอดี นั่นแหละเป็นรสชาติแห่งธรรมะ ที่เรียกว่าทางสายกลาง
เส้นทางแห่งธรรม มันช่างผะอืดผะอมขมคอดีแท้
แม่ ทำได้ไงวะ
อะไรของเองอ่ะไทยฮะ
ตอนนั้นนะ หลวงพี่สตีฟอะจับผมทุ่มทุ่มทุ่มพอผมบอกว่าอย่าเขาก็ไม่ฟังและที่เด็ดกว่านั้นนะ ผมอะทำจานหล่นหลวงพี่สตีฟอะเขาก็มารับแบบนี้ และตะกี้นี้นะผมอะปาก้อนหินใส่เขาเขาก็รับได้
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
จริงสิหลวงพี่
โอ้ แน่ใจนะ
หลวงพี่ก็ดูเองกับตาก็แล้วกัน
โอ้ ไทย ไหนบอกรับได้ไง
ก็หนูไม่รู้นี่
เจ็บไหมนะ จะฆ่าพระไง
หลวงพี่วินัยพระน้อย ฉันจำได้แล้ว
นี่ความจำท่านกลับมาแล้วเหรอ
ไอจำได้ว่าไอเป็นฝรั่งนะ
นี่ท่านสตีฟเพิ่งจำได้เหรอ
จำได้ก็แทนตัวเองว่าไอเลยอะ
ผมบอกเสี่ยกี่ทีแล้วอะ ว่าเหยื่อกินของสุ่มสี่สุ่มห้า
ทำไมวะ
เสี่ยก็รู้ว่ามีคนกำลังลอบฆ่าเสี่ย มันอันตรายมันใส่ยาพิษหรือเปล่าเสี่ยก็ไม่รู้ไง
ตายเถอะเอ็งมันพูดจามีเหตุผล
ถ้าเสี่ยตายไปเนี่ยผมจะอยู่กับใคร นั้นผมขอตายก่อนเสี่ยแล้วกัน
เอ็งนี่มันสุดยอดมนุษย์ข้าเลี้ยงคนไม่ผิดจริง
ๆไม่ต้องเกรงใจผมเสี่ย เราเริ่มจากน่องก่อนเลย
เป็นไง
อันนี้น่องซ้ายครับเสีย ปลอดภัยชัวร์
ถ้าตายเองตายก่อนใช่ไหมล่ะ
ชัวร์เสีย ผมนี่รักเสียกับพ่อ โอ้โหอันนี้กระดูกเสียเอาไปแคลเซียมเสียเดินแข็งแรง
ข้ากินกระดูก เองนี่มันน่าปลื้มใจ
แหมนานๆทีกินข้าวด้วยกันเราก็มีความสุข
ได้
เสียกินตูดว่าปกติ
กินตูดบ้าเหรอฉันไม่กินแล้วขี้ทั้งนั้นเลย
ผมก็ไม่กิน
เนื้อเหรอ
ตูด
เอาไปแดกเลยไอ้สัตว์ ไม่ ถ้าหลุดไปได้นี่จะโปร่งเลยท้อง สุดยอด
หัวหน้า ผมเคยทำงานพลาดเหรอ หัวหน้าก็รู้ ผมปิดบัญชียากๆมานักต่อนักแล้ว ขอเวลาผมหน่อยครับหัวหน้า ผมไม่ปล่อยเสียถังไปแน่ ผมตามเสียถังมานานแล้ว อย่าให้ผมเลิกตอนนี้เลย ผมใกล้ถึงตัวเสียถังมากแล้ว ผมสัญญานะ จะปิดบัญชีเสียถังให้ได้ โดยเร็วที่สุดเลย
คิดจะปิดบัญชีข้อเหรอ มีห้อง โอ้โห พวกเองเห็นนักฆ่าไหม โอ้ยสัตว์เอ้ย บริการต้องให้ได้อย่างนี้เลยพูดปุ๊บหมอปั๊บเลย ลุกขึ้นมา ข้าจะถามพวกเองว่าเห็นนักฆ่าหัวร้อนๆไหม
ไม่เห็นครับเสีย โอ้โหเสียห้องน้ำไม่มีพัดลมเหรอครับเหงื่อแตกออกมาเลย
เขายืนแอบฟังมันน่ะดิ ให้ตายเถอะ ข้าได้ยินสองหูข้ามันบอกว่างานเนี่ยไม่พลาดหรอกไม่นานน่ะ มันจะต้องฆ่าข้าไอ้หมวยเหรอ นี่โรงเรียนปิดเทอมตั้งนานแล้วไหนบอกจะกลับบ้านทำไมไม่กลับสักทีลูก
กลับมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่อยากกลับบ้าน เบื่อป๊า
ฮะกลับมาตั้งนานแล้วแต่เบื่อป้าแล้วเอ็งไปอยู่ไหนอยู่กับใคร
อยู่วัด ปฏิบัติธรรมอยู่
ปะโถไปอยู่วัดอยู่ทำบ้าอะไรฮะไอ้หมวยไอ้หมวยหมวยมานี่
ป๊า อะไรของป๊าเนี่ย
ป้าน่าจะถามว่าอะไรของแกเนี่ย ไหนแกบอกว่ามหาลัยปิดจะกลับบ้านไง
ไม่กลับ
ป้าบอกให้กลับบ้านไงอยู่ข้างนอกนะมันอันตราย
อยู่บ้านอาจจะปลอดภัยได้ไง ป๊าก็ดูตัวป๊าเองสิ หนูว่าป๊านั่นแหละต้องมาอยู่วัดบ้าง
ป้าบอกให้กลับบ้านไง
ไม่กลับ
ไอ้หมวยนี่ป้าพูดนะบอกให้กลับบ้าน
ไม่กลับ
ต้องกลับบ้าน
ไม่กลับ
ไอ้ งั้นป้ากลับก็ได้
ก็ลูกคู่นี้มันเป็นยังไงกันนะ
หมวยแค่อยากให้ป้าเข้าวัด ได้เข้าใกล้ธรรมาบ้าง ทุกวันนี้ดูป้าสิคะป้าเข้าไปไกลถึงขั้นปลอมตัวจนลูกเมียจำแทบไม่ได้แล้ว
เร็วๆหน่อยเย็นแล้วกูจะรีบกลับบ้าน
ผมรอนานแล้วนะเนี่ย
ว่าไงแผนมึงอ่ะ นี่กูไม่ได้คุยกับน้องแคทหลายวันแล้วนะ
แต่ให้เขาเชื่อว่าบ้านมึงรวยอ่ะ อย่างน้อยๆอ่ะ มึงก็ต้องมีโทรศัพท์ดีๆอ่ะไปโชว์เขาสักเครื่องเว้ย
แล้วมึงจะให้กูเอาตังค์มาจากที่ไหนวะ บวชมาตั้งหลายวันแล้ว ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลย กูขอแม่กู กูก็โดนด่า
ว่าไงแนนซ์
พี่นี่ชิ้น
ไม้5 บาทไม้5 บาทหมู
I very hungry เลยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ อายุวันโนสุพรรณ thank you
มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหมวะ
ว่าไงท่านสตีฟ วันนี้ทำเป็นกฎอะไรมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
No ไม่มี เอาไหม
ไม้มี5 ลูก 1 5 5 1เฮ้ย แล้วท่านลูกทีเดียวเลยเปล่าวะ
น่าจะรูดก่อน3 ลูกนะ
เฮ้ยเอาดีๆนะเว้ย เดี๋ยวแม่กูด่านะเว้ย
ชัวร์เลยรูดก่อน3เอาไป2 ไม้10 บาท
โอ้ยไอ้บ้า
ปลงอาบัติอีกแล้วเหรอ
ก็ท่านทำผิดก็ต้องปลงอาบัติไง
แล้วไอผิดตรงไหนอ่ะ ไอก็ฉันในวัด ไม่ได้ฉันข้างนอกอ่ะ
ท่านเพิ่งฉันลูกชิ้นเมื่อสักครู่ไม่ใช่เหรอนั่นมันเลยเวลาฉันอาหารแล้วนะ อยากฉันอะไรตอนนี้ก็ฉันได้แต่น้ำเปล่าเท่านั้นอ่ะ
อ้าว ไอไม่รู้เนี่ย
อ้าว ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็หลวงพี่วินัยไม่เคยบอกไอเนี่ย อ๋อไอเข้าใจแล้ว ว่าไอผิดเพราะไอไม่รู้
<laughs> ใช่ พระเคยพูดเอาไว้ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด
พระที่ไหนอ่ะ
ก็พระที่นี่ไง
อ้าว เราตกลงไอผิดหรือเปล่า
ท่านจ๊อบครับ ถ้าเป็นไปได้ ผมจะขอ iPhone สักเครื่องหนึ่งถ้าผมได้ iPhone จริงๆ ผมจะ วิ่งแก้ผ้ารอบวันเลย
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่4เลขที่ออก3 5 1
หวยลูกชิ้นพลาสติกนี่หว่าเฮ้ยกูถูกหวยกูถูกหวยเว้ยจริง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงถูกหรือเปล่าวะ
กูไม่รู้ เห็นทีวันนี้เราต้องบิณฑบาตกันแค่นี้นะ เพราะว่า หลวงพ่อทีท่านอาพาธนิดหน่อย
อาพาธวัด
ก็ ท่านเป็นหวัดไม่สบาย ท่านสตีฟ นำขบวนเลย
ให้เดินนำเลยเหรอ
ไป ท่านน้อยอยู่ข้างหลังนะ
จะดีเหรอหลวงพี่
อย่างน้อยหลวงพี่จะได้ดูไม่ให้ท่านไปทำอะไรรุ่มร่ามอีก
เดี๋ยวนะ นี่แม่รู้ว่าเนนอยากได้ มือถือเครื่องใหม่ไงจ๊ะ
ไอ้สัตว์ ไอฟง
อายุวันโนสุขังพลัง อายุ วันโน สุขัง